เออเราไม่ได้เจอกันนานแค่ไหนแล้วนะไอ้ส้มอืมหวัดดี เออ
นี่แน่
ขอบคุณนะ เฮ้ยมันเป็นไรวะต่อยกูทำไมเนี่ยเฮ้ย เอ้ยก็ช่วงนี้ฉันหงุดหงิดนะฮะฉันจะต่อยไหมมีปัญหาอะไรฮะเฮ้ยแล้วแกจะหงุดหงิดวะเอ้ยไอ้กาเอ้ยแกมันไอ้กาเฮ้ยไอ้กา
นี่แน่
เฮ้ย เฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะคอยดูเถอะเดี๋ยวฉันจะไปแก้แค้นแกได้เดี๋ยวฉันจะมาแก้แค้นแกวันนี้แหละรอก่อนเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะต่อยแกอยู่นี่เลยนะเปรียบตัวได้เลยสมแน่แกจะทำอะไรฉันได้ฮะฉันก็จะไปต่อยแกไงเฮ้ยทำไม่ได้อะโอ้เหรอแต่ฉันว่านะนี่แน่ แก แกเนี่ยอ่อนแอเหลือเกินเอ๊ะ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 ไอ้กาไอ้กาไอ้กาเฮ้ยดอกกูแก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 กานั่นแหละเอ้ยเมื่อกี้มึงหมดเลยวะไอ้เขียวเออไม่มีไม่มีอะไรคอยดูเถอะเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะแก้แค้นแกได้รอเกิดเถอะเดี๋ยวฉันมาหนึ่งนาทีผ่านไป โอ้คุณหมอคุณแน่ใจนะว่าคุณสามารถทำให้ผมนั้นแข็งแกร่งขึ้นได้หรอเนี่ยแน่นอนดีแล้วเพราะเราเนี่ยเป็นรถบัสที่ดีที่สุดในประเทศไม่ดีในโลกเนี่ยโอ้นั่นวิธีที่จะทำให้แข็งแกร่งขึ้นทำไงหรอครับแน่นอนครับเราแค่ฉีดเจ้านาโนแมชชีนดีเข้าไปในร่างกายคุณครับง่ายนิดเดียวนะครับโอ้มันไม่เจ็บใช่ไหมเออเจ็บเหมือนมดกัดนะครับ เออไม่ไม่เจ็บมาเท่าไหร่ครับแต่มีคนตายเพราะนี่มาแล้วโอ้โหเลยนะ วู้วู้รู้สึกแข็งแกร่งเหมือนซุปเปอร์แมนมากเลยตอนนี้ครับแต่บินไม่ได้นะครับ อู้งั้นขอทดสอบหน่อยละกันเนาะเออเออว่าแต่จะทดสอบกับอะไรเหรอเออว้าอืมไอ้เขียวมันหายไปไหนของมันวะหงุดหงิดมือด้วยช่วงนี้ไอ้คนเจ้าของช่องแม่นก็ไม่อัพคลิปเลมอนเพกาวสักทีโอ้นั่นไงมันเจอ โอ้ยครั้งนี้ฉันจะอัดแกหมดเลยรับรองว่ามึงเสร็จกูแน่เอ้ย ไอ้ยูยูมึงมึงคิดว่าทำอะไรกูได้สภาพแบบนั้นเนี่ยนะเอ้แกเป็นตัวโดนต่อยได้เลยนี่แน่ปุ้ม เอ้ยเป็นไงมาเหรอเออเดี๋ยวนี้บอกแกทำไมมันไม่เป็นไรเลย มาด่ะมันมันไม่ต่างขนาดนั้นหรอกนะ Impossible มันเป็นไปไม่ได้โอ้แต่มันเป็นไปแล้วแล้วต่อไปก็ ตากูละ เอ้าดูเหมือนว่าท่าไม่ดีเลยนะครับ สวยละ หยุดการกระทำกับเจ้าดีในแบตแตนโมเฮ้ยสรุปแล้วกูชื่ออะไรวะกูชื่อเขียวหรือบัตแตนโมวะ กูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่หยุดการกระทำของเจ้าอยู่ดี ไม่เกิดไม่หยุดแต่ก็จะโดนจะโดนเลยฮะไม่ทราบไม่นั่นจะโดน ไม่ฉะนั้นจะโดนแบบนี้ไงล่ะ และนี่สอนให้รู้ว่าความแข็งแกร่งนั้นไม่ได้ช่วยให้สมองโตขึ้นเลย จบ